ใจทุกทีที่เราได้อยู่ด้วยกัน
เดียนั่นกันกับเคนี่
น่าจะใช่แหละ เราเข้าไปทักกันไหม
ไป
เคนจำเราได้ไหมยังไงเพื่อนกันตอนมปลายอ่ะ
สวัสดีไงที่เคยไปแอลผู้ชายด้วยกันอ่ะ
หืมถ้านานขนาดนี้จะไม่ได้หรอกนะก็จะมีเรื่องเยอะแยะไม่ไหนอ้าวหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เลยอ่ะแกช่วงนี้มีสถานที่ว่าเยอะนะแก
ขอโทษค่ะพอดีจำผิดคน
ค่ะ นี่เซ็งของพวกแกยังไม่ได้สิ้นเดือนเลย เงินก็หมดซะแล้ว
ฉันก็เหมือนกันวงเงินหมดแล้วจ่ายได้แค่ขั้นต่ำกดออกไม่ได้แล้วว่ะ
ฉันก็อยากมีรายได้เหมือนแกนี่ แต่ว่าฉันมีหนี้
ฉันก็ด้วยช่วงนี้เอาเงินไปเปย์ผู้ชายหมดแล้ว
น่าอิจฉาโอจังเลยอ่ะ มีร้านเป็นของตัวเองด้วย ไม่ต้องมาลำบากเหมือนพวกเราอ่ะ
กว่าจะมีทุกวันนี้ได้เราก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะ ช่วงนี้ก็พอไปได้อ่ะ
ฉันก็หวังจะพึ่งพวกแก แต่ดันมาลำบากเหมือนกันหมด ทุกวันนี้ฉันแย่มากเลย
แกจำเดียเพื่อนเราตอนมปลายได้ปะ ตอนเนี้ยเดียรวยมากเลยนะ
เดียที่เด็กเออเออที่แกไปขอลอกการบ้านแล้วไม่ให้น่ะหรอ
ใช่แต่ตอนเนี้ยเดียได้ดีมากเลยนะ มีธุรกิจส่วนตัวตั้งหลายที่เลย
นานแล้วอะไม่คิดว่าจะได้ดีขนาดนี้
นี่แกไปรู้เรื่องไอ้นั่นได้ไงอ่ะ ไม่ถูกกันไม่ใช่หรอ
วันก่อนฉันไปคุยกับเดียมาน่ะ ฉันว่าแกก็ลองไปคุยดูสิเผื่อเดียอาจจะเห็นว่าเพื่อนอาจจะให้เงินกู้ก็ได้นะ
เฮ้ยเดีย
เฮ้ยเคนหวัดดี
ฉันต้องขอโทษด้วยนะเดียวันก่อนอ่ะเพราะฉันทำแกไม่ได้นี่ แกสวยก็ตั้งเยอะเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแค่นี้เอง
ก็ฉันไม่สบายใจนี่ เออ แล้วแกเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีแหละ เคนล่ะ เป็นยังไงบ้าง เมื่อวันก่อนพี่กับพวกนางเพิ่งมาหาฉันเอง
จริงเหรอ ดีเนาะมีเพื่อน
ก็เยอะนะ แต่กลุ่มพวกเธอเพิ่งมาหาฉันเอง เออ คิดถึงสมัยเรียนเนาะ
อืม คิดถึงมาก
แหมเคนกระเป๋าสวยเนาะช่วงนี้ไปรวยมาจากไหน
โอ้ยก็แหล่งทุนเดี๋ยวพวกแกนั่นแหละ ฉันรู้นะพวกแกไปเจอเดียมา
นี่พวกแกที่ฉันให้เป็นของเงินเดียมาซื้อของฟุ่มเฟือยแบบนี้น่ะหรอ ฉันอะให้เป็นของเงินเดียเพื่อให้เกิดประโยชน์ แต่แกมาซื้อของพวกนี้เนี่ยนะ
ฉันไม่ได้มีธุรกิจแบบแกนะ
อีกอย่างไม่ใช้เงินแกนะแกเดือดร้อนทำไม
พวกแกมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย
พอดีฉันมีนัดกับเดียน่ะ
เดียให้พวกนี้ยืมเงินอีกแล้วเหรอ ให้ยืมเงินแบบไม่คิดเลยอะ
ใช่
สวัสดีทุกคน
สวัสดี
เดียให้พวกนี้ยืมเงินอีกแล้วเหรอ
นี่พวกแกไปสนิทกันตอนไหนอ่ะ
อ๋อ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วเนาะ ตอนนี้ก็สนิทกันแล้วอะนะ
เออเดียตกลงจะให้เรายืมเงินไหม
ไม่แล้วอ่ะ เราเพิ่งรู้ว่าพวกเธอนำเงินของเราไปซื้อของฟุ่มเฟือยจนหมด
พวกเราขอโทษนะที่นำเงินของแกไปใช้ฟุ่มเฟือยอ่ะ
ฉันเสียใจมากเลยนะ ที่แนะนำให้ไปยืมเงินเดีย อยู่กับเดียนินทาฉัน แต่อยู่กับฉันอะนินทาเดียแล้วพวกเธอไม่อยู่ด้วยกันพวกเธอก็นินทากันเองนี่
มิตรภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดหรอกนะ แต่มันขึ้นอยู่กับการกระทำของพวกเธอ
คอยพัดผ่านในหัวใจ ทุกเวลา